วันนี้ก็จะพามาดูสินค้าที่ขายดี อีกหนึ่งอย่างจ้า อันนี้ก็สิเป็นรองเท้าด้วยจ้า อันนี้ก็จะเป็นรองเท้า แต่อันนี้คือจะมีป้าย อันนี้คือจะเป็นของลิขสิทธิ์นะคะ ก็คือเราสามารถโชว์ได้เลย แล้วก็ขายได้เลย เพราะว่าอันนี้ก็คือมีป้ายนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของเด็ก อืม ตัวที่ขายดี แล้วก็จะเป็นรองเท้าแบบทั่วไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเด็กหน่อยคือกัน อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าอีกหนึ่งอย่างของเด็ก อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นของลิขสิทธิ์เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรองเท้า รองเท้าเด็กโตนะคะ อันนี้คือรองเท้าเด็กโต นี่ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าเด็กโต นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ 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 นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ของ Apple เนี่ยค่ะ เป็นยี่ห้อของ Apple อันนี้ก็จะเป็นรัดส้น จะเป็นรัดส้นของเด็ก ของ ของเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยๆเลย ประมาณนี้นะคะ ของเด็กน้อยๆเลย <laughs> อันนี้ <laughs> จะเป็น <laughs> สินค้าที่ขายดีอีกหนึ่ง หนึ่งตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกิบที่ขายดีอีกหนึ่งตัวอย่าง นี่ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าแก้วนะคะ แต่อันนี้คือจะแบบมีป้าย เป็นของลิขสิทธิ์ของเขานะคะ อันนี้ก็คือมีป้ายนะคะ เราสามารถโชว์ได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็รองเท้า เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้า อ่า รองเท้าคัตชู รองเท้าคัตชูแบบเด็กโตนะคะ อันนี้รองเท้าคัตชูแบบเด็กโต รองเท้าคัตชูแบบเด็กโต อันนี้ รองเท้าคัตชูแบบเด็กโต อันนี้ก็รองเท้าคัตชูแบบเด็กโต เนี่ยค่ะ อันนี้คัตชูแบบเด็กโต อืม แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นคัตชูของเด็กโตเหมือนกันเดี๋ยวข้างในมันก็สีมืดจักหน่อยนะค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นคัตชูแบบของเด็กโต นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า รองเท้า เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อของเขา อันนี้ก็จะมีป้ายนะคะ เป็นของลิขสิทธิ์นี่ค่ะ นี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสินค้านะจ๊ะหนึ่งสินค้าที่ขายดี ในช่วง อ่า ปีใหม่นะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้คือหัวโต นี่ค่ะ อันนี้คือรองเท้าหัวโต นี่ค่ะ รองเท้าหัวโต แล้วก็อันนี้รัดส้นนะคะของเด็ก เด็กเล็กเด็กโตอันนี้มีหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายของเขานะคะ อันนี้เราสามารถโชว์ได้เลยนะคะ นี่ อันนี้ นี่ค่ะ นี่ ก็จะขายดี นี่ค่ะ เป็นสินค้าที่ขายดี อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ นี่ นี่ค่ะ พอเสร็จ พอเสร็จจากอ่าปีใหม่แล้วก็สิเป็นวันเด็กนะคะนี่ น้องๆหนูๆก็จะมาหารองเท้าใส่วันเด็กกัน นี่ค่ะ อันนี้ก็เอามาให้เบิ่ง นะคะคร่าวๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ